มีเมนูเครื่องดื่มนะ
ค่ะ
ทานแล้วสดชื่นนะฮะเป็นเมนูค่อนข้างแปลกนะฮะ
ค่ะ
เมนูที่ว่านี้ฮะชื่อว่าน้ำมะนาวดองถั่วคั่วนะฮะ
เดี๋ยวนะพี่แบงค์น้ำมะนาวดองถั่วคั่ว
ครับ
โอ้แปลกจริง
แปลกไหม
จริง
ไปดูซิจะแปลกขนาดไหนครับ นี่ฮะพาคุณผู้ชมมาไปดูบรรยากาศกันก่อนครับอยู่ที่หมู่บ้านเวตาลครับตำบลท่าทองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับร้านแห่งนี้ครับบริการอาหารเครื่องดื่มฮะท่ามกลางธรรมชาติครับบรรยากาศก็ร่มรื่นนะฮะนี่สารพัดเมนูให้ลูกค้าได้เลือกทานนะครับเราดูเมนูอาหารก่อนนะยกตัวอย่างอะข้าวคลุกกะปิเป็นไงจ๊ะ
อุ้ยสวยนะ ค่ะ อุ้ยตายแล้ว น่าทานมากเลย
นี่ จัดก็สวยงามผัดไทยก็มีฮะสุกี้ก็ต้องมาฮะทั้งหมดนี้เป็นสูตรต้นตำรับฮะแล้วก็ใช้วัตถุดิบชั้นดีแล้วก็ผักก็สดปลอดสารพิษด้วยเป็นผักที่ปลูกภายในโคกหนองนาครับถูกใจคนรักสุขภาพนะครับอันนี้คือเมนูอาหารนะเห็นแล้วก็น่าทานนะส่วนเมนูเครื่องดื่มที่เขาบอกว่าเนี่ยก่อนตายเนี่ยต้องดื่มสักแก้วหนึ่งนะฮะ
ค่ะ ค่ะ หิวว่า ค่ะ
ชื่อว่าน้ำมะนาวดองถั่วคั่วนะฮะนี่เป็นเมนูเครื่องดื่ม
นี่กำลังทำอยู่เลยเนาะ
ถูกต้องฮะเขาบอกเป็นสูตรโบราณไทยจีนฮะได้ความเปรี้ยวจากน้ำมะนาวความเค็มจากมะนาวดองฮะแล้วก็ความหวานจากน้ำเชื่อมฮะใส่ถั่วคั่วลงไปใส่น้ำแข็งใสนะฮะแล้วก็คนให้เข้าที่นะ
ค่ะ อ๋อ
เห็นแล้วก็อยากทานนะฮะ
มันแปลกดีเนาะพี่แบงค์เนาะ
ก็ว่านะเราก็เลยไปสอบถามฮะแม่หน่อยฮะหรือว่าชื่อคุณอมรรัตน์มีเครืองฮะบอกว่าร้านนี้เกิดขึ้นจากความตั้งใจของลูกๆนะฮะที่หุ้นการเปิดร้านกาแฟให้แม่มีงานรองรับหลังเกษียณนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เมนูน้ำมะนาวดองถั่วคั่วครับเป็นเมนูที่ทำขึ้นจากประสบการณ์สมัยอยู่ในพื้นที่อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยก็อยู่ใกล้ๆพิษณุโลกนะฮะ
อืม ค่ะ
เมื่อ 40 ปีก่อนแล้วนะไปกินประจำมักจะไปซื้อน้ำมะนาวดองถั่วคั่วจากอาซิม2คนนะที่เป็นพี่น้องกันนะขายอยู่ใต้ต้นไผ่นะครับแล้วก็เนี่ยเอามาทดลองทำทานก่อนทานชิมก่อนพอได้ที่แล้วอ่ะลองขายซะเลยนะครับสนใจไปอุดหนุนได้ครับร้านนี้อยู่ที่หมู่บ้านเวตาลครับคาเฟ่กลางโคกหนองนาครับอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับเปิด
อืม
10 โมงปิด 3 โมงเย็นนะครับโทรไปก่อนก็ได้ 0925619739 นะครับ ชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมครับสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ